บทสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ตนเองให้สรรพสัตว์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขออโหสิกรรมจึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายมาร่วมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไปตั้งจิตระลึกถ,ถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นประธาน แล้วเริ่มสวดดังนี้อิมินาสกาเทนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเทนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอมรนะหังสัมมาสัมพุทโภพคะวาพุทธังพคะวันตังอภิวาเทนิสวาขาโตพคะวตาธมโม ธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกาสังโฆสังขังนมามิวันทามิพุทธังสัพเมโทสังธรรมะเมพันเตวันทามิธรรมังสัพเมโทสังธรรมะเมพันเตวันทามิสังขังสัพเมโทสังธรรมะเมพันเต นะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะตโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังฆ an ังส an so, ารนังคัจฉามิอิติปิโสภะควาพระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมพันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธมโมสันทิติโกอาาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกปจตังเวติตาโพวินยูหิติสุปติปันโนภควโตสาวกสังโค อุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริภูริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโย อันชลีการณียโยอนุตตะรังกุญยกเขตังโลกสสาติพาหุงสหัสสมะพินิมมิตาสาวุธันตังกรีเมฆลังอุทิตโคราสเสนมาลังพานาทิธรรมวิพินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเมชะยมังคลานี มาราติเรกมะพิยุทธิตสัพพารติงโครัมปนาระวกะกมะคมัฏฐยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุมินโทตันเตชสาภาวะตุเมชยมังคลานีนาลาคิริงขชวะรังอติมัตบูตัง ภาวกคิจากกมาสามีวสุภารุนันตังเมตตมุตมเสกวิธินาชิตวามุนินโทสันเตชะาสาภวะตุมีชัยมังคะลานอุขิตตะขะขมติหัาทสุภารุนันตังภาวันติโยชนะปัทถังคุลิมาละวันตังอิ ทีพิสังขาตามโนชิตตวามุมนิโทตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานิกัตตวานากาัธมุทรังอิวะคัาพิณียาจินจายทุตทวะจะนังชนะก,กายามัชเชสันเตนโสมวิพินาชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาภาวุเมชยมังคลานีสัจจังวิหายามติสัจจะเกวะทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุเมชยมังคลานี นันโทปะนันทะพุชคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตนะเทระพุชเคณพัมาปยันโตอิทูปะเทสวิธินาชิตาวามุนินโทต,ตันเตท,ทาาะสาภวุตเมชะยะมังคลานิทุกขะทิฏฐิพุชเคณสุทธาธาตถ<ฆ>ัง<ฆ> รัมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุมีชยมังคลานีเอตาพิพุทธชยมังขะลาอักภาทายโยวาจโนทินทิเนสรรเตมตันที อิตว,วานะเนกะวิวิธานิจุป,ปาทวานิโมขังสุขังอธิขเม,มยณะโรสปันโยโมต,าาตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัาสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะาโมละเภปุตตังธนะาโมละเภธนังอัติกาเยกายายะเทวานังปิยะตังสุตวาอิติปิโสภคะวายะมะราชาโน ท้าเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจาสัา

ภะคุณากระรหันใจเมฆอนุรุตัวสารีโพตอจทาตินโกทันโยเปติภาคาสเมงโมคานาโนจวามักเกนาคินสวันไมหังาโส สงบาลมโสตะเกเกสันเตเตนติภาคาดสเมงสุริโยววะปภังการรนเสินดสนเริสามปานนรสวิโตโุนิโงฆาวโกมารกาสโปเถรรมาเฮสิเชนตทวาตะโกโสไมหัง

ตักขังอาชาคังปาจโตองอาสิวาเมังุลิมาลังขังขันตบวรปะเรตานจะอาตานาติยโสตขังอากาเสชธนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา

เสสาวินยางยานโตนานตันชินเตณชะสาวัสตโตเมสเกยเจนะสทถาสามโกตะปัญชเรชินปัญชรามาจามิวิหารันตังไมเฮตะเลสะทังปาเลโตมังสาเพเตมหากุริสาสภาเยเจวะ นตสโคโตสราโคชินาโนภาเวนเชตุปาทถววรรฐามานุภาเวนเชตาริสังโคสังภานุภาเวนเชตตาตรายอสาทามานุภาวะปิโตจาราเมเชนปัญเร สมาสัมพุโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปะเตปันโนภะวะโตสาวกสังโฆ ສັ n g ານ o ມາ a ມນະ o t a, ato, h, ato, h t a ສາພະຄະວ p h ອ k h a w a a a ສ o a a r a h a a t t o a SSAM-MA-SSAM-BOUD-THAT-SA itua- ambitious year 300, นะโมตัสสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเนภยัยปราศจากการพยาบาทเปลีย่ยนเปลี่ยนปราศจากความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้พยาบาทเปลียนเปียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้มีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตกรรมมัสกาโหตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิท,ทังเมปุญญาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตะโยทุกข,ขาปมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการรคุคณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิดอิอทังบุญยะภาทัง,งสัพพัตาตานังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพสัตาทุกข,ขาปมุนจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก็ดีที่เกิดเป็นอันทชะก็ดีที่เกิดเป็นสังเสธชะก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วทั่วทุกท่านทุกตัวต,วตนเทินข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งหง่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบาร,รมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้รวมเป็นพลวะปัจจัยอํานวยผลประทานพรให้ข้าพเจา้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจา้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สําเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สงความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอน